สวัสดีจ้าสุผู้สุคน เดี๋ยวเอากล้องตั้งนี่ก่อน ห้องใหม่พี่น้อง บ่แดงเด้ แดงจั่งใด บ่แดง บัดยามนอน ห้องนี้เป็นห้องใหม่พี่น้อง ก็เลย มันยังทันได้เฮ็ดอิหยัง ยังบ่ได้มีอิหยังเนาะพี่น้อง เป็นห้องโล่งๆ กับเตียงซื่อๆ แล้วก็น้องปูเป้ ที่น้องปูเป้เฮ็ดอันขึ้นมาน่ะ ให้พ่อให้แม่นอนห้องนั้น น้องปูเป้ย้ายมานอนห้องนี้ โอ้ย ไอ้อันอลงกรณ์คือพิมพ์ลามกแท้ จีบได้บ่ว่าซั่น พี่น้องอย่าทวงขี้โผน้องปูเป้เด้อ เพราะว่า <laughs> ข้อยอวบอันช่วงนี้ สวยน่ารัก ขอบคุณค่ะ มีเทียนบ่ ตอนไปอาบน้ำ มีเทียนอยู่เด้อ พี่น้องเบิ่งมีไฟ ปานอยู่ในผับพู้นแหล้ว ปลั๊กไฟได้พร้อมเด้อพี่น้อง อันเทิงๆ เพดานนี่ เฮ็ดไว้เพื่อ บัดยามนอนน้องปูเป้เป็นคนมักไฟเทิงเพดานเนาะพี่น้อง มันม่วนดี สวัสดีจ้ะ อุ้ย เดี๋ยวเซเว่นสิปิดแล้ว เดี๋ยวจะไปแล้วเด้อนี่ ไอ้ต้นแม่นบ่ ไอ้ต้นอยู่บ่นี่ <laughs> เจ้าชื่อ อ้ายชื่อต้นแม่นบ่ บอกแหน่ อ้ายถ่ายรูปให้แหน่ พี่น้องถ่ายรูปให้น้องปูเป้แล้วส่งแชทให้แหน่ พี่น้องถ่ายรูปให้แหน่ ถ่ายรูปได้ไป ถ่ายรูปแล้วกด 1 เด้อพี่น้อง ข้อยจะ เปิดจักเพลง <laughs> นี่แหม โต๊ะไลฟ์สดอยู่นี่พอดีเลยเด้ ไอ้นิคม โต๊ะไลฟ์สดอยู่นี่พอดีเลย เปิดเพลงได้เลยเด้ ลาวได้ที่แล้ว ไอ้นิคมพี่น้อง ไอ้นิคมได้ที่แล้ว ไอ้นิคมได้ที่แล้ว บอกน้องปูเป้เปิดจักเพลงแหน่ว่าซั่น บ่แม่นหมอเดาเด้อล่ะ บ่แม่นหมอเดาเด้อล่ะ เบิ่งออกอยู่นะ เปิดได้เลยเด้อนี่ แต่ว่ามันบ่ได้เชื่อมเน็ต พี่น้องอยากฟังเพลงยามดึกบ่ บ่แม่นหมอเดาเด้อล่ะ อยากฟังเพลงยามดึกบ่ คันพี่น้องแชร์ให้ข้อย ข้อยสิเปิดให้เพลงหนึ่ง คันพี่น้อง น้องปูเป้ขอคนละสองแชร์ แชร์ลงกลุ่มหรือแชร์ไปไสนำก็ได้เนาะ คันคนขึ้นฮอด 1,000 คน น้องปูเป้สิไปเปิดเพลงให้ฟังเดี๋ยวนี้เลย เร็วๆ ไอ้นิคมแชร์ คันครบ 1,000 คนอีกเทื่อนึง สิไปเปิดเพลงเดี๋ยวนี้ บ่แม่นชื่อต้นจำใส่ใจไว้ ข้อยไปเอาชื่อต้นมาแต่ไสวะ ข้อยไปเอาชื่อต้นมาแต่ไส ชื่อหยังซั่นน่ะ อ้ายหยังวะ อ้ายหยัง ตอบข้อยมาเถาะ เคิ่งไลฟ์แล้วเด้นี่ ถามชื่ออยู่ผู้เดียว ให้พี่น้องกดแชร์เร็วๆ พี่น้องแชร์ให้แล้ว แล้วน้องปูเป้สิเปิดเพลงจักเพลงให้ฟังนี่ สิได้ฟังเพลงบ่ คันบ่ได้ฟังเพลงสิพาไปเลี้ยงงัวต่อ เอาพี่น้องกดแชร์ กดแชร์ถ่าน้องปูเป้สิ <laughs> นี่เห็นบ่นี่ โตไลฟ์สด เปิดเพลงได้เลยนี่ เปิดเพลงได้เลยเด้นี่ ให้คนครบก่อน คนบ่ครบก็บ่ต้องฟัง คนครบ 1,100 เห็นบ่ โตไลฟ์สดอยู่ข้างหลังนี่ เอา ข้อยก็เป็นดาราบ้านนอกนี่เด้อ้าย อ้ายลาวบอกว่าสวย สวยขนาดนี้น่าจะไปเป็นดาราว่าซั่น <laughs> ไปเป็นดาราจั่งใด เป็นดาราอยู่บ้านนอกเฮานี่แหละ สิไปเฮ็ดอีหยังทางกรุงเทพฯ พี่น้อง นั่นแหละคันเปิด นี่เด้ เห็นบ่นี่ เปิดให้ฟังสดๆ ได้เลยเด้นี่ บ่แม่น เดี๋ยว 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 แชร์ คัน 1,000 คนสิได้ฟังเพลง คันบ่ฮอด 1,000 คนบ่ได้ฟังเพลงดอกเจ้า เพราะว่าไอ้นิคมลาวขอเพลง บ่ได้ฟังดอก มื้ออื่นจั่งฟัง เพราะว่าเอาขาตั้งกล้องออกไปข้างนอกแล้ว นี่พี่ คันสิเปิดก็สิได้เปิด นี่พี่น้อง โตไลฟ์สดน้องปูเป้ เอา สิไปกินนั่น สิไปเซเว่นแล้วมันสิปิด วินนำข่อยบ่ วินนำข่อยบ่พี่น้อง ข่อยก็วินอยู่ เปิดไปแล้วหมู่เจ้าบ่ได้ฟังบ่ตอนยามมื้อเว็น ขอคนละแชร์ก่อน น้องปูเป้สิไปเอาขาตั้งกล้องเข้ามา ขอคนละแชร์ คันครบ 1,000 คนเปิดให้อีหลีเลย เว้าอีหลี เปิดให้เพลงสองเพลง เปิดให้สองเพลง แต่ว่าขอให้พี่น้องแชร์คนละแชร์ก่อน แชร์แล้วกด 1 มาเด้อพี่น้อง ไอ้สุวัฒน์ ซานาง สวัสดีจ้า บ่แม่นหมอเดาเด้อล่ะ บ่แม่นหมอเดาเด้อล่ะ สิได้ฟังบ่เพลงอะ ไอ้อันกิตติเป็นเงียบๆ เนาะ สงสัยไอ้กิตติลาวนอนแล้วเบิ่งทรง ผู้บ่าวเฒ่ากับสาววัยทีนว่าซั่น เอ้า ขอคนละแชร์ยังว่า คันแชร์สิเปิดให้ฟังอีหลีนี่ บ่ได้เว้าเล่น แชร์ถ่าเด้อ ไปเอาโทรศัพท์ก่อน คันกลับมาแล้วคนเบิ่งพัน <laughs> สิฟังทับทิมกรอบอีกแล้วติ คันคนครบ 1,000 ข้อยสิเปิดให้